วันนี้เป็น วันสำคัญนะของวัดป่าสุคะโต เพราะว่าเป็นวันที่ เราจะ เริ่มนะ การ จัดค่าย สำหรับเณรภาคฤดูร้อน และปีนี้ก็เป็นปีที่สำคัญกว่าปีก่อนๆ ตรงที่ว่า เป็นปีแรกนะที่เราได้กลับมา จัดทำค่ายแบบนี้อีก หลังจากผ่านไปแล้ว4ปี เพราะว่า ปี 63 64 65 เราไม่ได้จัดนะ เพราะโควิดแพร่ระบาด แม้ว่าตอนนี้มันก็ยังระบาดอยู่แต่ว่าก็บรรเทาเบาบางลงไปเยอะแล้ว เราก็เลย กลับมาจัดใหม่ หลังจากที่ว่างเว้นไป3 ปี ถ้านับจากปี 62 นี่ก็4 ปีแล้ว เรื่องการ บวชเณรภาคฤดูร้อนนี่มันก็ เป็นสิ่งที่ วัดป่าสุคะโตเนี่ยจัดมาต่อเนื่องนะ10 กว่าปีแล้ว แล้วก็ถ้า ยังมีกำลังอยู่ก็จะจัดทำกันเรื่อยไป เพราะต้องการเปิดโอกาสให้กับ เด็กๆนะ ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ ถึงสิ่งสำคัญของชีวิต โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนซึ่งเป็นช่วงที่ปิดเทอมยาว สมัยหลวงพ่อเนี่ยเป็นเด็กๆเนี่ยอายุเท่า นักเรียนทั้งหลายเนี่ยนะ ปิดเทอมแล้วต้องไปเรียนพิเศษ นะพ่อแม่ให้ไปเรียนพิเศษ ตั้งแต่ป.1 เลยนะ ตั้งแต่ป.1 ก็เรียนพิเศษป.2 ป.3 ก็เรียนพิเศษ เรียนจนถึงมศ.4 นะมศ.2 อายุ 14-15 ปี ไปเรียนพิเศษเพื่ออะไรนะเพื่อไปเอาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็เพื่อไม่ให้ ความรู้ที่มีอยู่เนี่ยมัน สูญหายไป เพราะว่าวิชาความรู้นี่ถ้าไม่ฝึกฝน มันก็ค่อยๆเลือนหาย แต่เดี๋ยวนี้เรียนพิเศษนี่ก็ ไม่ค่อยมีคนเรียนกันแล้วหรือก็เรียนกันน้อยลง คนที่พอมีเงินหน่อยก็ ให้ลูกไป เข้าค่ายที่เรา summer camp โน่นไปถึงต่างประเทศเลย ส่วนใหญ่ก็ไปเน้นเรื่องวิชาความรู้ แล้วก็ให้เด็กได้ไปหาประสบการณ์ แต่ว่า ค่ายเนรฤดูร้อนนี่มันเป็นการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งเลยนะ ไม่เหมือนการเรียนพิเศษ ไม่เหมือน summer camp ที่ หลายโรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนอินเตอร์เขาจัดกัน เรา พาเด็กเนี่ยมาเรียนรู้ ในเรื่องที่สำคัญของชีวิตอย่างที่ว่าเนี่ย ไม่ใช่วิชาความรู้ แต่เป็นวิชาชีวิตนะ วิชาความรู้ก็สำคัญอยู่นะ อันนี้คือเหตุผลที่เด็กๆเนี่ยไป เรียนหนังสือกัน ตั้งแต่เล็กจนโตแล้วก็ไปต่อมหาวิทยาลัย วิชาความรู้นี่มันก็เอาไปใช้ในการทำมาหากินได้ ทำให้มีชีวิตที่มั่นคง ในทางเศรษฐกิจ ในทางสังคม แต่ว่า จะมองข้ามวิชาชีวิตนี้ไม่ได้เลย วิชาชีวิตนี่ก็สำคัญมาก ความรู้เนี่ยมันก็มีอายุของมันนะ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย สมัยหลวงพ่อเนี่ยเป็นเด็กๆเนี่ย วิชาภูมิศาสตร์สอนเราว่าเนี่ยเมืองไทย ส่งข้าวเป็นสินค้าออกอันดับหนึ่ง ตามมาด้วยดีบุกแล้วก็ไม้สัก นะข้าวไม้สักดีบุกนี่เป็นสินค้าออกอันดับหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว ความรู้นี่มันล้าสมัยไปแล้ว โตอีกหน่อยนะ พอเรียนมัธยมเรียนมหาวิทยาลัยเขาก็บอกว่าดาวพลูโตเนี่ยเป็นดาวเคราะห์หนึ่งในสุริยะจักรวาล ก็ท่องจำกันมา แต่เดี๋ยวนี้เขาถอดแล้วนะ พลูโตนี่ไม่ใช่เป็นดาวเคราะห์แล้วในสุริยะจักรวาล นะ แล้วความรู้มันเปลี่ยนไป ความรู้ที่เราเรียนส่วนใหญ่เนี่ยมัน ไม่ค่อย ยั่งยืนเท่าไหร่ มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ไม่ว่าจะในทางวิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์หรือแม้แต่ประวัติศาสตร์ แต่วิชาชีวิตเนี่ยนะมันไม่มีล้าสมัยนะ แม้บางคนจะบอกว่าเป็นเรื่อง คร่ำครึนะเรื่องโบราณ แต่ที่จริงแล้วนี่มันเป็นวิชาที่ ไม่มีวันล้าสมัย แล้วก็ได้ใช้ ตลอดชีวิตเลยนะจนลมหายใจสุดท้าย อันนี้หลวงพ่อยืนยันได้เลยนะวิชาชีวิตเนี่ย ถ้านักเรียนได้เรียนหรือแม้แต่พ่อแม่ได้เรียนเนี่ยมันได้ใช้แน่แล้วก็ได้ใช้จน ลมหายใจสุดท้ายเลย วิชาชีวิตนี่มันสำคัญนะเพราะว่ามันช่วยทำให้เรา รู้จักครองตนได้ ครองตนนี่ความหมายนึงคือรู้จักรักษาตน เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย มันมีสิ่ง ยั่วยุแล้วก็เย้ายวนเยอะ สิ่งยั่วยุให้โกรธสิ่งยั่วยุให้เกิดความ เกลียดเกิดความเครียด นะ ทั้งจากโทรศัพท์มือถือ แล้วก็จากพฤติกรรมของผู้คน และยังจะมีสิ่งเย้ายวนอีกนะเย้ายวนให้หลง หลงบางทีนี่หลงจนกระทั่ง เสียผู้เสียคนเลยนะเช่น อบายมุขยาเสพติด แม้แต่เกม วิดีโอเกมเกมออนไลน์นี่ก็ทำให้ เด็กหรือแม้แต่ผู้ใหญ่นี่เสียผู้เสียคนนะ เพราะว่ามันเป็นมีอำนาจในการเย้ายวนสูงมาก จนไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้เรียนหนังสือนั่งหาไม่ได้ทำหน้าที่ รวมทั้ง สิ่งของต่างๆสินค้าต่างๆที่ทำให้คนนี่ ตกเป็นทาสของมัน หรือว่าตกเป็นทาสของสิ่งเสพ นี่เพราะว่าไม่รู้จักครองตน แล้วก็ไม่รู้จักรักษาตน แต่ถ้าคนที่รักษาตนดีแล้วนี่นะ อะไรจะมายั่วยุ ก็ไม่ได้ผลไม่โกรธไม่หงุดหงิด นะ แม้จะมีคนมาต่อว่าด่าทอมาบูลลี่ ก็ไม่หวั่นไหวนะเดี๋ยวนี้บูลลี่นี่ กลายเป็นคำที่คนรู้จักกันทั่วแล้วทั้งที่เป็นภาษาฝรั่ง มันมีทั่วไปหมดนะบูลลี่นะนี่เป็นสิ่งยั่วยุอย่างหนึ่ง นะบูลลี่ทางโทรศัพท์มือถือทางโซเชียลมีเดียหรือก็แม้แต่ในโรงเรียน แต่ถ้าเด็กรู้จักรักษาตนได้นี่ มันทำอะไรไม่ได้นะ สิ่งเย้ายวนก็เหมือนกันนะจะทำให้หลงไหล ติดยาติดอบายมุข หรือว่าไปติดสิ่งเสพจนกระทั่ง ต้องใช้เงินเป็นจำนวนเยอะๆในแต่ละเดือน อยากได้โน่นอยากได้นี่ไม่มีจบนะมันก็ไม่มี นะ เพราะเรียกว่ารู้จักรักษาตน เพราะวิชาชีวิตนี่มันทำให้ สามารถจะควบคุม อารมณ์ รักษาใจให้มั่นคงได้ ไม่หวั่นไหวง่ายๆไม่ว่าจะ มีอะไรมายั่วยุหรือเย้ายวน เพราะว่าอะไร เพราะมีสติ เพราะมีปัญญา นะ แล้วก็ ยัง สามารถจะ รู้จักตนเองได้ดีขึ้น นะ รู้ว่าตัวเองเนี่ยถนัดตรงไหน มีความสามารถอะไร รวมทั้งรู้ว่า สุขหรือทุกข์เนี่ย สำคัญอยู่ที่ใจนะไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก ความสุขที่แท้ไม่ได้เกิดจากการกินการเสพการกินการเที่ยวการเล่น แต่สุขที่แท้นี่มันอยู่ข้างในอยู่ที่การได้ทำความดีได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า หรือพบความสุขแม้กระทั่งชีวิตที่เรียบง่าย นะ และพอรู้จักตัวเองแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะรักตัวเองได้ง่าย เดี๋ยวนี้ อย่าว่าแต่เด็กเลยนะผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยรักตัวเองแล้วหรือว่ารักตัวเองก็รักแบบผิดๆพาเข้ารกเข้าพง เพราะมีแต่วิชาความรู้ นะแต่ว่าไม่มีวิชาชีวิต หรือว่าอ่อนวิชาชีวิต แล้วพอไม่มีวิชาชีวิตเนี่ยนะ ไม่รู้จักครองตัวรักษาตน พอเจอสิ่งมากระทบมากๆเจอความทุกข์ความเครียดมากๆบางที สติแตก ทำร้ายตัวเอง นะ ตัดช่องน้อยแต่พอตัวนี้เป็นกันเยอะ หรือว่าอย่างอ่อนๆนี่ก็ อาจจะเป็นโรคซึมเศร้านะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมาก เพราะว่าอ่อนวิชาชีวิตแม้จะมีความรู้เยอะ แต่เอาตัวไม่รอดอย่างที่โบราณว่าเนี่ยความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดเพราะรู้แต่วิชาความรู้ แต่ไม่มีวิชาชีวิต ค่ายนี้เนี่ยจะมาชวนให้เด็กๆเนี่ย มารู้จักวิชาชีวิตบ้าง โดยอาศัย สถานที่ ที่โบราณนะคือวัดนะ ไม่ใช่ โรงเรียนอินเตอร์ที่ทันสมัย มีคอมพิวเตอร์ ราคาแพง แต่ว่าเรามากลับมา อาศัยสิ่งแวดล้อมแบบโบราณ นะวัดของพระพุทธเจ้า แล้วก็ผ้าห่มหรือเครื่องนุ่งห่มแบบพระพุทธเจ้า ก็คือจีวร นี่โบราณมากเลยนะ 2,500 600 ปีแล้วเนี่ยจีวรเนี่ย ไม่เหมือนเสื้อของวัยรุ่นสมัยใหม่ที่มันทันสมัยมาก นะเป็นสินค้าแบรนด์เนม นะเรามาอาศัยของเก่า โบราณ แต่ว่า แฝงไปด้วยนะ สิ่งที่เป็นภูมิปัญญาคือวิชาชีวิต แล้วก็อาศัยวิธีการที่ ไม่ต้องใช้ตำรับตำรามาก ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ นะแต่ว่ามาเรียนรู้จากประสบการณ์ ชีวิต มาเรียนรู้จากของจริง มาเรียนรู้จากความยากลำบาก เพื่อทำให้ รู้จักตัวเอง แล้วก็รักตัวเองได้ พอรักตัวเองแล้วเนี่ยมันก็จะรักคนอื่นได้ง่ายและพบว่าการรักคนอื่นการมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่น นึกถึงคนอื่นเนี่ยแหละนี่มันจะช่วยเติมเต็มความสุขและคุณค่าของชีวิตให้กับตัวเอง อันนี้วิชาความรู้เนี่ยเขาไม่ค่อยเน้นนะแต่ว่าวิชาชีวิตเนี่ยนี่เป็นเรื่องสำคัญ งั้นเนี่ยเด็กๆที่จะมาเข้าค่ายนี่ นะ อาจจะต้องเจอกับสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อน ในโรงเรียนหรือแม้แต่ซัมเมอร์แคมป์ที่เคยผ่าน นะแต่ว่า ให้มั่นใจว่าถ้าหาก ทุ่มเท เรียนรู้ กับสิ่งนี้ ไปจนตลอดวันสุดท้าย คือวันที่ 12 เมษายน จะมีวิชาชีวิตเพิ่มพูนขึ้น และจะติดตัว ช่วยพาเราไปสู่ความปกติสุข ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้ด้วยดี นะ เป็นที่พึ่งพาแสงตัวเองได้ การเรียนรู้แบบนี้นี่พ่อแม่นี่ต้องทำใจนะ ต้องตัดใจด้วยนะให้ลูกได้เรียนรู้ด้วยตัวเองแม้จะยากลำบากยังไง นะ ก็ต้องให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง นะ จะไป ตามติดประกบคอยช่วยเหลือ นะตลอดเวลานี้ อันนี้ไม่ควรละต้องวางใจให้ลูกได้เรียนรู้จากความทุกข์ยากความลำบาก ค่ายนี้เนี่ยนะ มันไม่อดนะความยากลำบากอะ ไม่ขาดนะความยากลำบาก แต่ว่า มันก็มีสิ่งที่น่าสนใจมีความสุขมีความสนุกมีเสน่ห์ ที่อาจจะหาไม่ได้นะจากโรงเรียน หรือว่าจากซัมเมอร์แคมป์ที่ทั้งหลาย ซึ่งไม่ใช่แค่สนุกอย่างเดียวมันให้ประสบการณ์ชีวิตที่มีคุณค่าด้วย นะและต่อไปเขาก็จะพบว่าในความทุกข์เนี่ยมันมีความสุข ที่แฝงอยู่ในความลำบาก นะมันมีคุณค่าที่ ช่วยทำให้เป็นคนที่สุขง่าย แล้วก็มีความทุกข์ได้ยาก นะ อันนี้แหละก็คือ ประโยชน์นะของค่ายเณรนะที่ ลูกหลานของเราจะได้มาเรียนรู้และได้ประสบสัมผัสนะตลอด3 อาทิตย์นี้ เราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วยิบาเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ฐานสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ